เราทุกคนต่างใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ โดยส่งผลกระทบต่อผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ในความเป็นจริงแล้วเราสามารถเลือกที่จะลดผลกระทบเหล่านี้ให้เบาบางลงได้ หากเราทุกคนร่วมมือร่วมใจเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้น่าอยู่ขึ้น ผมและรายการ Bicycle Diary จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับวิธีในการเยียวยาโลกใบนี้ด้วยจักรยานครับ Bicycle Diary สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bicycle Diary รายการที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นด้วยจักรยานครับ การคมนาคมของกรุงเทพในปัจจุบันเป็นระบบที่ให้ความสำคัญกับยานพาหนะส่วนบุคคลเป็นอันดับแรกนะครับ เรามีทางด่วนที่เอารถไปจอดทุกเช้า เคลื่อนที่ในความเร็ว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถึงอย่างนั้นนะครับจำนวนรถก็ยังคงเพิ่มขึ้นอยู่ทุกวัน ปัญหาจราจรถือเป็นปัญหาใหญ่ ทั้งในเรื่องมลภาวะจากไอเสียที่ส่งผลกระทบต่อทางเดินหายใจ ปัญหาสุขภาพจิต ความหงุดหงิดตึงเครียดเกิดขึ้นง่ายๆ และรถยนต์ยังเป็นสาเหตุของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนถึง40%ของกรุงเทพผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยนึกถึงปัญหารถติดควันพิษในกรุงเทพทั้งนั้นแหละครับ แล้วก็คงเคยคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะ สุดท้ายเราอาจจะปัดปัญหาทิ้ง โดยบอกกับตัวเองว่าเราจะไปทำอะไรได้ แต่จริงๆแล้วเราทำได้นะครับ
เหมือนกับว่าถ้าเราว่างเหมือนกันเราก็อาจจะปั่นแบบเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าบ้านเรามันอากาศดีอะค่ะ แล้วก็มันมีเลนสำหรับความปลอดภัยสำหรับจักรยานวิ่งได้อย่างนี้มันก็น่าจะดีเนาะ
คือรถผมไม่ต้องแพงเป็นล้านอย่างเบนซ์อย่างรถอะไรผมก็ไปเร็วกว่าเขาอะคือไม่ต้องติดไฟแดง
ประหยัดน้ำมันประหยัดเพื่อชาติด้วยรถก็ไม่ค่อยจะติดด้วย
ถ้าทุกคนมารณรงค์กันใช่ไหมคะก็คิดมันก็ดีก็ทำได้ก็ดี
วันนี้ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักกับคนคนหนึ่งครับที่ปั่นจักรยานจากบ้านมาทำงานทุกวัน เขาเลือกที่จะใช้จักรยานโดยไม่เคยปริปากบ่นเรื่องอากาศร้อน รถติด มลพิษ ฟังดูแล้วหัวใจสีเขียวทีเดียวนะครับ แล้วที่สำคัญเขายังทำงานที่มูลนิธิโลกสีเขียว ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรสำคัญที่ผลักดันเรื่องการใช้จักรยานในเมือง ภายใต้ชื่อโครงการว่า จักรยานกลางเมืองครับ
สบายครับ เช้าๆอากาศดีครับ
วันนี้เป็นวันที่ทางมูลนิธิโลกสีเขียว เขาจะสรุปเส้นทางจักรยานที่อาสาสมัครแต่ละคนไปสำรวจเส้นทางกันมาครับ ซึ่งผมจะขอเข้าไปสังเกตการณ์หน่อยครับ อ้าวสวัสดี
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับ
สวัสดีครับ โอ้โหขออนุญาตนั่งตรงนี้นะ
พอดีกำลังทำงานค้างอยู่เลยครับ
ปั่นมากี่โลเนี่ย
ก็จากบ้านใช่ไหมฮะประมาณ6
ครับผม
กิโลครับ
6 กิโลเหรอครับ
ใช่ฮะ
โอ้โห เรื่องราวของซันที่มาทำงานที่เนี่ยเป็นมาไงเอ่ย
ตัวผมเองก็จริงๆแล้วจบรัฐศาสตร์นะครับธรรมศาสตร์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานสิ่งแวดล้อมมาก่อนแต่ว่ามีความสนใจอยู่แล้วครับแล้วก็ปกติตอนเรียนเนี่ยเราก็ใช้จักรยานวันแรกๆที่ออกมาเดินทาง มามหาลัยที่ท่าพระจันทร์เนี่ยโอ้โหเรารู้สึกว่าการเดินทางมันยุ่งยากและใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงครับในการมาถึงมหาลัย ก็เลยคิดว่าเฮ้ย
อืม
เราเคยขี่จักรยานอยู่เราลองเอาจักรยานมาขี่ไหมก็ไปรื้อจักรยานเก่าๆที่อยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับแม่จับฉลากได้เมื่อ ประมาณ10 กว่าปีก่อนนะครับเป็นแม่บ้านคันหนึ่งแล้วก็เอามาซ่อมแล้วก็ขี่มา ก็ถือว่าสะดวกดีแล้วก็เราสามารถกำหนดการเดินทางเราได้เองเราอยากไปเร็วเราอยากไปทางไหนเราอยากอยู่ตรงไหนอยากจะเปลี่ยนทางไปขี่จักรยานเลียบแม่น้ำชมวิวสวยๆหรือแวะซื้อของกินเราทำได้หมดจักรยานเนี่ยได้เรื่องสุขภาพออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราเลือกเส้นทางไม่ดีเนี่ยเราก็อาจจะไปเจอมลพิษเยอะ
อ๋อ
รถยนต์ปล่อยท่อไอเสียใช่ไหมถ้าเราไปขี่กลางถนนใหญ่อย่างเดียวเนี่ยผมว่าโอกาสป่วยเพราะ สูดอากาศพิษเนี่ยมีสูง
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะ เล่าให้คนที่สนใจอยากขี่จักรยานครับลองหาเส้นทางพวกในตรอกซอกซอยที่มันแบบมลพิษน้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับ เส้นทางน่าปั่นหน่อยอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่า
ทำไมถึงมาทำงานตรงนี้ครับกับมูลนิธินี้
ก็มูลนิธินี้เป็นองค์กรสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นแนวสิ่งแวดล้อมแบบไปรณรงค์เรียกร้อง
ไม่ได้ชูป้ายแบบว่า
ปิดถนนอะไรขนาดนั้นนะครับคือเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเผยแพร่ความรู้ให้กับเยาวชนกับคนในชุมชนอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า
ครับ
มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการเพราะว่าเราอยากจะ ทำพัฒนาให้สิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเขาเปิดรับสมัครแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีก็เลยลองเข้ามา
อืม แล้วโครงการนี้โครงการจักรยานกลางเมืองเนี่ยคือมันคืออะไรเริ่มต้นยังไงครับ
ต้องบอกว่าเริ่มต้นจากเราก่อนหน้านี้เราทำโครงการนักสืบสายลม
ครับ
เราพาเด็กๆออกไป ดูสำรวจต้นไม้นะครับดูสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่เรียกว่าไลเคน ซึ่งมันเป็นตัวชี้วัดคุณภาพอากาศคือถ้าเกิดเรารู้จักไลเคนเนี่ยเราสามารถที่จะเดินไปมองต้นไม้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสามารถบอกได้ว่าสถานที่นี้อากาศดีไม่ดีอย่างเงี้ยครับเราถ่ายทอดสิ่งความรู้ตรงนี้เนี่ยไปให้เด็กๆ50โรงเรียนในกรุงเทพ
ในเรื่องของคุณภาพอากาศ
ใช่ฮะให้เขาไปสำรวจคุณภาพอากาศที่โรงเรียนเขาที่สถานที่ใกล้บ้านวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับจักรยานเนี่ยฮะ
แล้วก็ นี่ครับคือเราให้เขาสำรวจเสร็จเขาก็ส่งข้อมูลมาครับ แล้วก็มารวบรวมทำเป็นแผนที่กรุงเทพกรุงเทพเนี่ยเรามีรถยนต์กว่า6ล้านคันนะครับ คนเราประมาณ6ล้านกว่าคนรถยนต์6ล้านคันควันจากท่อไอเสียเนี่ยมันเป็นตัวมลพิษที่มาทำให้อากาศเราค่อนข้างแย่นะครับอยู่ในโดยรวมเนี่ยคืออยู่ในระดับแย่
อ่า
นะครับก็ตรงนี้มูลนิธิเราก็มองเห็นว่านี่เป็นปัญหาสำคัญที่มันฝังรากลึกมานานแล้วเราก็อยากจะลองมาขับเคลื่อนมากระตุ้นตรงนี้ให้คนในสังคมเนี่ยหันมาเห็นปัญหาตรงไหนที่แย่เรามาหาทางออกร่วมกัน
อืม
เราก็เลยพยายามชูประเด็นเรื่องจักรยานแต่จริงๆแล้วเนี่ยท้ายที่สุดยุทธศาสตร์เราก็คงจะรวมไปถึงการเดินทางรูปแบบต่างๆการเดินอะไรอย่างนี้ก็ยังอยู่ในแผนของเรานะครับ
อืม
ถ้าเราอยากขับเคลื่อนประเด็นจักรยานให้สำเร็จเนี่ยณตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการเพิ่มจำนวนคนขี่
อืม
ทีนี้เราจะเพิ่มยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็มองออกมาว่า สิ่งที่ตอนนี้เนี่ยในสังคมไทยยังไม่มีเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของแผนที่เส้นทางจักรยาน คือจริงๆมีหลายคนนะครับที่สนใจอยากจะขี่ อยากจะมา ปั่นจักรยานกันแต่ว่าเอ๊ะ เข็นจักรยานมาหน้าบ้านเราจะไปทางไหนดี เราในฐานะคนที่ขี่จักรยานอยู่แล้วเนี่ยมาช่วยกันเรามาทำแผนที่เส้นทางจักรยานที่มันมีความสะดวกมีความปลอดภัยน่าปั่นอย่างเงี้ยก็เผยแพร่ออกไปเนี่ยคนที่อยากขี่เนี่ยบางทีอาจจะกล้าพอที่จะออกมาจากสวนสาธารณะขี่จากบ้านตัวเองไปแถวละแวกบ้านใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับได้อาสาสมัครมา50กว่าคน รับผิดชอบไปคนละโซนอะไรเงี้ยครับบางโซนคนเยอะหน่อยก็ 2-3 คนต่อโซนอะไรเงี้ยครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่เขากำลังทยอยส่งข้อมูลมาแล้วเราก็เอาข้อมูลเนี่ยมาเรียบเรียงใหม่
อ่า
เพื่อที่จะเอาไปจัดพิมพ์ที่เราทำเนี่ยถือว่าเป็น edition แรก ครั้งแรกของเมืองไทยในการที่จะมีแผนที่จักรยานเพื่อการสัญจรดังนั้นเนี่ยครั้งแรก สิ่งต่างๆมันคงออกมาไม่ perfect สมบูรณ์มากนะครับอาจจะต้องมีการปรับปรุงในครั้งต่อๆไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับทีนี้การเอามาติดกันเนี่ยครับเราก็ต้องหาเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างโซนด้วยเพื่อให้เกิดเป็นเครือข่ายของเส้นทางจักรยานขนาดใหญ่นะครับ
อืม วัตถุประสงค์ของโครงการนี้คือ แก้ไขปัญหาจราจรติดขัด และปัญหาสภาพอากาศในเมือง โดยจัดทำเป็นแผนที่จักรยานกลางเมือง ซึ่งจะช่วยให้ผู้ที่ใช้จักรยาน มองเห็นความเป็นไปได้ในการใช้จักรยานเป็นพาหนะสัญจรได้อย่างปลอดภัย จะมีการรวบรวมเส้นทางจากคนที่ใช้จักรยานอยู่จริงในปัจจุบัน รวมถึงเส้นทางตามตรอก ซอกซอย เส้นทางลัด เส้นทางที่กทมทำไว้ เส้นทางถนนสายหลักที่ผู้ใช้จักรยานในแต่ละท้องถิ่นใช้อยู่ในชีวิตประจำวันครับ แล้วจะคัดเลือกเส้นทางที่มีศักยภาพและมีความพร้อมนำเสนอต่อกทม ให้พิจารณาปรับปรุงเส้นทางให้ใช้ได้ดีขึ้น มีความสะดวกปลอดภัย โดยใช้งบประมาณไม่สูงนัก ตอนนี้นะครับก็มาถึงแล้ว War Room นะครับที่เราจะมาปฏิบัติการกันตรงนี้นะครับ โอ้โหดูคึกคักมากเลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่น้ำเหนือกำลังจะไล่ลงมา ไม่ใช่โอ้ผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่องเอาละครับอ่ะหลังจากที่เราได้เรียกว่าเป็นแผนที่ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วครับ <laughs> อันนี้ก็ ว่าอย่างนี้คืออาสาสมัครเนี่ยเขาก็ไปสำรวจเขาก็ส่งข้อมูลมาให้เราเนี่ยครับก็จะเป็นปึ้งๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็มีแผนที่มี แบบบันทึกการสำรวจก็จะมีข้อมูลต่างๆเราก็มาทำเป็นดราฟแรกนะครับ
อืม ครับ
เขียนให้เห็นว่า ภาพรวมของเส้นทางจักรยานที่อาสาสมัครเลือกมาเนี่ยตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับมีเส้นทางระดับไหนบ้างเราก็จะเห็นภาพรวมว่าที่เขาหามาเนี่ยเป็นเส้นทางยังไงบ้างทีนี้โจทย์ต่อไปของเราก็คือการหาจุดเชื่อมต่อระหว่างโซนอย่างที่ว่านะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับว่าอย่างโซนนี้เขาหาเส้นทางสีส้มใช่ไหมครับมาถึงทางเหนือสุดของเขาคืออยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
วิทยาลัยพาณิชยการธนบุรี โซนนี้เนี่ยเขาไม่ได้หาทางลงมาข้างล่างเลย ก็จะเห็นว่ามันยังไม่เชื่อมต่อกันเราก็อาจจะต้องส่งทีมไปสำรวจดูว่า
อืม
จากจุดนี้เนี่ยขึ้นมาถึงเส้นสีเขียวตรงนี้มีทางตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันเกิดเป็นโครงข่ายใหญ่เป็นภาพรวมการขี่จักรยานทั้งหมดนะครับส่วนเส้นสีแดงเนี่ยครับเป็นแผนอนาคตที่เราเสนอกับกทม.ไปครับว่า
ครับ ครับ
เราจะทำทางด่วนจักรยาน
ทางด่วนจักรยาน
ใช่ครับเป็นเส้นที่สามารถขี่จักรยานได้โดยใช้ความเร็วสูงหน่อยครับ เป็นไฮเวย์
โอ้เยี่ยมเลยนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ต้องการ
ก็เสน อเส้นวงแหวนรอบในไปนะครับก็คือเส้นถนนจรัญสนิทวงศ์ลงไปถึงพระราม3ขึ้นมาถนนรัชดาภิเษกมันจะวนเป็นรูปไข่อะครับ
ครับ
คือทางด่วนจักรยานมันจะไม่ใช่ทางที่ จักรยานสามารถเข้าออกได้ตลอดเวลาคืออาจจะมีจุด
อ๋อมีเลนเข้ามีเลนออก
เข้าออกเป็นระยะระยะ ใช่ครับใช่
แต่ว่า
คือพอเข้าไปแล้วเนี่ยคุณก็สามารถใช้ speed
อ๋อคือใช้ความเร็วได้เลย 40อะไรก็ใส่ไปได้เลยอืม
ยิงยาวได้ ใช่ อะไรอย่างนั้นนะครับเราเลยเรียกว่าเป็นทางด่วนแล้วก็จะไม่มีรถอย่างอื่นมายุ่ง
โอ้โห
มอเตอร์ไซค์เข้ามาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สวรรค์จริงๆครับเนี่ยแหละครับ
<laughs> ถูกใจเลยใช่ไหมครับ
เยี่ยมเลยฮะ ถูกใจมากครับ
จริงๆนี้เป็นไอเดียของสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพนะครับ
ครับ
คุณมงคลเนี่ยแกพยายามผลักดันมาหลายปีแล้วจนล่าสุดเนี่ยเรามีโอกาสได้ประชุมกับกทมแล้วก็นำเสนอตรงนี้ไปเนี่ยเขาก็สนใจรับในไอเดียแต่กำลังศึกษาความเป็นไปได้ว่า
อืม
มันได้ตลอดทั้งเส้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาถามน้องๆมั่งดีกว่านะครับว่าตรงนี้ แต่ละคนเนี่ยมาทำอะไรหน้าที่อะไรตรงนี้
ก็ตามตำแหน่งงานเนี่ยนะคะก็เป็นนักสร้างสรรค์แผนที่ค่ะ
ครับผม
มาเพื่อช่วยพี่ซันเนี่ยทำจัดการเส้นทางของจักรยานลงคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะเพื่อผลิตเป็นหนังสือ
อ่า แล้วตอนนี้นี่มาทำงานที่นี่ได้นานยังครับ
ก็ประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้ว
สัปดาห์กว่าๆเท่านั้นเองตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหน
มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
อ๋อวิทยาลัยมหิดลนะครับก็คือตอนนี้มาฝึกงานที่นี่ ถูกไหมครับแหมโชคดีไปนะฮะมีคนมาช่วยงานนะครับ
<laughs> พอดีช่วงปิดเทอมครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยนะครับอ่ะ
ตรงตามแผนนะครับ
อย่างนี้เนี่ยเรามาทำเลนจักรยานมาคลุกคลีกับวงการนี้ครับมีรู้สึกว่าทัศนคติเปลี่ยนบ้างไหมเรื่องเกี่ยวกับการใช้จักรยาน
ก็เปลี่ยนไปนิดนึงฮะก็จะพบว่าจริงๆแล้วคือจักรยานมันก็สามารถที่จะปั่นได้ในเมืองเหมือนกันนะครับก็รู้สึกว่ามันยังเป็นอะไรที่ลำบากในกรุงเทพอยู่นะ
อืมแต่ทำได้
ทำได้ทำได้ครับ
ไม่
ถ้ามีประกันชีวิตนะ
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะยังไงเนี่ย
เส้นทางจักรยานอะมันก็ตามความคิดของตัวเองอะ มันจะช่วยให้คนอะ หันมา ขี่จักรยานมากขึ้นถ้าเกิดมีเส้นทางที่สะดวก แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็น่าขี่ มันช่วยลดโลกร้อนด้วยอย่างเงี้ยค่ะออกกำลังกายด้วยเราจะไปได้อย่างสะดวกค่ะลัดเลาะซอยอย่างเงี้ยค่ะได้ดีกว่าแล้วเราจะเห็นชีวิตผู้คนเงี้ยค่ะในโซนของเมืองเนี่ยบางทีเนี้ยซอยไม่ห่างจากกันเงี้ยก็จะเห็นวิถีที่มันแตกต่างกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ผมชักอยากเป็นอาสาสมัครแล้วครับ ช่วยสอนผมหน่อยครับเป็นอาสาสมัครยังไงครับ
<laughs> ก็
ต้องทำอะไรมั่ง
เดี๋ยวเราไป ลงพื้นที่เลยดีกว่าครับ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยได้เลยครับดีครับ
โอเค
แล้ววันนี้เราจะไปเส้นทางไหนยังไงครับ
อ๋อครับก็สำหรับการฝึกฝนนะครับเดี๋ยวผมพาไปใกล้ๆแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคได้เลยครับอ่ะพร้อมแล้วครับ
อืม โอเคไปครับ สำรวจโดยการถือว่าเราเริ่มจากมูลนิธินะครับ ออกไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ต้องลองสังเกตว่าตั้งแต่เราสตาร์ทตรงนี้ไปเนี่ยระดับความปลอดภัยเป็นแบบไหน
ถือว่าเป็น ระดับความปลอดภัยแบบยังไงฮะเบอร์หนึ่ง ซึ่งปลอดภัยมากหรือเบอร์สองซึ่งปานกลาง
คือเบอร์หนึ่งไม่ใช่แน่นอนตัดทิ้งได้เลยเพราะเบอร์หนึ่งเนี่ยรถใหญ่ไม่สามารถเข้ามาได้
อ่า
เบอร์สองเนี่ยคือรถใหญ่เข้ามาได้แต่วิ่งได้ไม่สะดวกนะ
อื
อย่างตรงนี้เนี่ยผมว่ามัน
ม
เราเหมาเป็นเบอร์สามดีกว่า
โอเค
ครับ
ได้ครับ
เรื่องระดับความปลอดภัยที่ซันพูดถึงอยู่นี้จะแบ่งเป็น 3 ระดับนะครับ ระดับที่ 1 คือระดับความปลอดภัยสูงสุด หมายถึงเส้นทางที่ใช้สัญจรได้เฉพาะคนเดินเท้าและการใช้จักรยาน ระดับที่ 2 นี้เพิ่มยานพาหนะเข้ามาอีกหนึ่งประเภทครับ คือรถจักรยานยนต์ครับ คนเดินเท้าและจักรยานต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้น และระดับที่ 3 เส้นทางนี้รถยนต์สามารถวิ่งได้ ระดับนี้สำหรับจักรยานแล้วต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุดเลยครับ
อาจจะต้องวางฝาท่ออย่างนี้เดี๋ยวจอดกันเลยครับ ขี่มาแล้วเราพบว่ามีตะแกรงฝาท่ออยู่นะครับ เราก็ต้องเขียนบันทึกไว้ ให้รู้ครับว่าตรงนี้เนี่ยควรจะมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในตัวแบบบันทึกนะครับ เราต้องมีการกำหนดรหัสช่วงเส้นทางนะครับ จากจุดนี้ มาถึงทางนี้ครับ เรามาเจออุปสรรคอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องกาดอกจันไว้ สัญลักษณ์ดอกจันไว้ตรงนี้เนี่ยแล้วก็มาเขียนข้อมูล ไว้ที่ช่องตรงนี้ ว่าเนี่ยมีตะแกรงฝาท่ออยู่นะครับ อันตรายควรจะปรับปรุงนะครับ ระดับความปลอดภัยก็ติ๊กไปตรงนี้
เราอาจจะใส่รูปภาพเสริมไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดเรามีกล้องเนี่ยเราก็ใส่รูปภาพแล้วอาจจะเขียนรหัสของรูปภาพไว้ครับ
อืม
รหัส001อะไรเงี้ยครับ จะได้อ้างอิงกันได้นะครับ อย่างนี้คือทางระดับ2รถใหญ่เข้ามาได้แต่เข้ามาเพื่อมาจอด แม้เรามาตอนช่วงเที่ยงๆเนี่ยนะครับ
เฮ้ยนี่มัน
เรายังเจอทางร่มๆอยู่
ซอยตันไหมเหรอครับเนี่ย
ไม่ตันครับ <laughs> เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ด้วยไหมครับ
โอ้
โทษนะครับ
โอ้โหมีทางออกตรงนี้ด้วย
อันนี้เราก็จะเห็นว่ารูปแบบของเส้นทางเนี่ยมันแคบลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือทางเดินในชุมชน ซึ่งไม่ค่อยเหมาะแล้วสำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าทางมันค่อนข้างแคบแล้วก็เป็นร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราถือว่าเป็นทางระดับหนึ่ง จะค่อนข้างปลอดภัยมากสำหรับคนขี่จักรยาน เราจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นย่านที่เขาทำพวกชุบเงินชุบทองอะไรเงี้ยครับ
อืม
ถ้าเกิดเราขี่แต่ถนนใหญ่เนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าข้างในนี่เขาทำอะไรยังไงกัน
เรามาจอดตรงนี้ทำไมครับ
อ๋อเราอยากหยุดให้ดูนิดนึงครับเวลาเราขี่จักรยานขึ้นมาบนสะพานครับอยากให้ลองดูสองฝั่งข้างทางครับว่า ยังมีสะพานอื่นที่ดีกว่าสะพานที่เราอยู่ตรงนี้ไหมนะครับเพื่อที่จะได้เอาไว้สำหรับกำหนดเส้นทางอื่นที่ดีกว่าอย่างเงี้ยเราลองมองไปฮะ
ไม่มีเลยครับ
ฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนู้นก็ไม่มีงั้นแสดงว่าตรงนี้เนี่ยก็มีแค่สะพานนี้สะพานเดียวที่จะข้ามได้ เส้นนี้ถ้าขี่เย็นๆจะรู้สึกดีมากเลยครับ ได้ชมพระอาทิตย์ตกตรงนู้นพอดีเลย อันนี้จะเป็น เงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เราต้องจดไว้ครับ แถวนี้เกือบทุกวันจะเป็นตลาดสะพานพุทธดังนั้นเนี่ยตั้งแต่สัก4 โมงเย็นเป็นต้นไปเส้นทางนี้จะใช้ไม่ได้ ตรงนี้เป็นทางจักรยานของกทมนะครับ มีป้ายสัญลักษณ์
อืมโอ้โฮสนุกมากเลยครับคือความรู้สึกผมนะครับผมคิดว่าการปั่นจักรยานในเมืองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้เรียนรู้เส้นทาง ได้รู้ซอยเล็กซอยน้อยต่างๆเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลยนะ
ครับ
แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยแล้วก็เดินไปที่ไหนเนี่ยรู้สึกว่ามีวิวทิวทัศน์ มีตึกต่างๆสวยๆให้ได้ชมอยู่ตลอดเวลานะครับก็เพลินดีอะ
ครับ
นี่ระยะทางประมาณเท่าไรครับวันนี้ที่เราปั่นมา
วันนี้นี่วนมาจริงๆก็ประมาณ10 โลได้นะครับ
10 โลเหรอครับ รู้สึกว่าแบบ เหมือนสักแค่3โลเองเท่านั้นเองนะครับ
<chuckles>
รู้สึกว่ามันแบบมันแป๊บเดียวเองถึงแล้ว
อืม
สนุกมากเลยครับวันนี้
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวให้ซันพูดถึงเรื่องของคนที่จะมาทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครเรื่องเกี่ยวกับแผนที่ตรงนี้ดีกว่า
หนึ่งเลยต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ขี่จักรยานสองต้องช่างสังเกตนะครับสองอย่างนี้สำคัญมากอยู่ดีจะให้มือใหม่มาสำรวจเส้นทางจักรยานเนี่ยผมคิดว่าไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะต้องคอยระวังกับหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับ
อืม ครับผมสำหรับใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการเป็นอาสาสมัครอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
สามารถที่จะ ติดต่อเราได้ยังไงบ้างครับ
ได้ครับก็โทรเข้ามาที่มูลนิธิก็ได้นะครับกดเบอร์นะครับ 026222250 ถึง 2 นะครับหรือว่าจะเข้ามาคุยใน Facebook ก็ได้นะครับ เข้าไปใน Facebook search มูลนิธิโลกสีเขียวนะครับก็สามารถมาคุยกันได้ครับ
ครับผมและอย่างนี้เนี่ยสำหรับใครที่สนใจจะอยากจะเริ่มมาปั่นจักรยานเนี่ยต้องเริ่มยังไงครับ
หนึ่งเลยครับเราคงต้องค่อยๆทำความคุ้นเคยกับจักรยานก่อนนะครับ เราต้องขี่จักรยานคล่องพอสมควรตอนแรกเนี่ยเราซ้อมในซอยซ้อมแถวๆบ้านก่อนให้คุ้นเคย มีรักษาสมดุลได้ดีก่อนนะครับ พอขี่คล่องมั่นใจแล้วค่อยมาออกถนนนะครับ
วันนี้นะครับสนุกสนานมากเลยครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางซันมากเลยที่พาเจฟฟรีย์ทัวร์นะครับแล้วก็ได้มาเรียนรู้วิธีการทำแผนที่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณมูลนิธิโลกสีเขียวด้วยที่ทำแผนที่ดีๆแบบนี้มาให้กับประชาชนชาวไทยของเรานะครับให้กับชาวกรุงเทพได้มีแผนที่จักรยานนะครับต้องขอบคุณมากเลยครับขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ การใช้จักรยานในชีวิตประจำวันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกขับรถมาปั่นจักรยานกันหมดนะครับ ผมก็ยังคงขับรถอยู่ครับ หลายหลายคนที่ปั่นจักรยานก็ยังใช้รถยนต์อยู่ แต่ถ้าเราสะดวกที่จะใช้จักรยานเป็นครั้งคราว เวลาของไม่เยอะ ระยะทางไม่ไกลนัก การปั่นจักรยานก็เป็นทางเลือกที่ช่วยบรรเทาปัญหาจราจรได้ แม้จะมองว่าเป็นเรื่องน้อยนิด แต่ถ้าหากคนเลือกใช้จักรยานพร้อมกัน ก็เท่ากับว่ามีรถอีกหลายคันที่ไม่ได้ออกมาใช้พื้นที่ เพิ่มความติดขัดบนท้องถนนในช่วงเวลานั้นครับ และนอกจากการทำแผนที่จักรยานแล้วนะครับอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญนะครับก็คือการประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการที่จักรยานกับรถยนต์เนี่ยจะใช้คู่กันได้นะครับทุกวันนี้นะครับเส้นทางที่จะให้จักรยานใช้นะครับมีอยู่น้อยก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับที่จักรยานเนี่ยต้องลงไปใช้ถนนควบคู่ไปกับรถยนต์นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับเปิดใจนะครับแล้วก็มองจักรยานเนี่ยว่าเป็นการสัญจรในรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดพื้นที่เล็กๆนะครับเพื่อที่จะให้จักรยานเนี่ยสามารถที่จะลงไปใช้ควบคู่กับรถยนต์ได้นะครับกรุงเทพของเราเนี่ยก็จะน่าอยู่ขึ้นมากเลยครับ การจะเปลี่ยนแปลงอะไรที่เราคิดว่ามันจะดีกว่าเดิมไม่ต้องรอให้คนอื่นมาเริ่มหรอกครับ ไม่มีซูเปอร์แมนแบทแมนหรือว่าวันเดอร์วูแมนที่ไหนจะมาช่วยให้รถหายติดได้ มีแต่พวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับที่จะทำได้ ช่วยกันนะครับ Bicycle Diary สวัสดีครับ
การที่เราบอกว่าเราจะทำเป็นเลนจักรยานเนี่ยหลายๆเส้นที่เรานำเสนอไปเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นพวกเส้นในตรอกซอกซอยซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำเป็นเลนจักรยานเฉพาะได้อยู่แล้วก็จะใช้เป็นรูปแบบของการติดป้ายสัญลักษณ์แทนว่าซอยนี้เนี่ย เป็นเลนจักรยานนะสามารถปั่นทะลุไปอีกซอยหนึ่งได้ถึงแยกนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคนจะได้ไม่หลงจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า